อยากป้ายยาลิปกันอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น twenty-four hour ของแบรนด์ที่ชื่อว่า Phytotree นะคะ ก็จะเป็นสายเกาอีกแล้วเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นเบอร์สี่ค่ะทุกคน สีสวยมาก ดูเนื้อเขาสิ สีที่มือกับที่ปากเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะคะ นี่ ต่อไปจะเป็นเบอร์ห้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความก่ำขึ้นมาค่ะ เราว่าเนื้อลิปเขาดีมากๆเลยนะ คือเวลาทาลงบนปากแล้วมันไม่ตกร่องเลยอะค่ะทุกคน แล้วก็ให้ finish ที่แบบเบลอๆแต่ว่า matte แล้วก็ไม่หนักปากจนเกินไป ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ สีนี้ก่ำมากเลยค่ะทุกคนอะมาลองดูที่มือกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ และที่ปากก็ได้ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเบอร์หกค่ะ สีนี้เนี่ยแอบติดส้มกว่าสีเบอร์ห้านิดนึงเนาะ แต่ก็ดูน่าจะใช้ง่ายอยู่นะ เบอร์ห้าอาจจะดูก่ำไปน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ นี่สวยมากทุกคน เนื้อดีนะ ถ้าเกิดใครนะคะ เป็นสายชอบลิปนะคะ ลองไปตำกันดูนะ เราว่าโอเคแหละ